Yo what's up man สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกทุกคนยังจำได้ไหมครับ นี่ ทุกคนยังจำคนนั้นได้ไหมครับ คนที่ด่าผมว่า noob อะเฮ้ยยังจำได้อยู่ไหม คนที่ด่าผมว่า noob อะก็น่าจะจำได้เนาะซึ่งตอนนี้นั้นเนี่ย ผมไปเจอคลิปหนึ่งมาครับ นี่
ความเดิมจากตอนที่แล้ว
คือผมนั้นเนี่ย
หลังจากที่ชินจิสามารถกำจัด
คือตอนที่ผมนั้นเนี่ยไปดู YouTube ในเอ่อใน Google นะ ซึ่งขอบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณไปดูเนี่ย เนี่ยคุณดูนะครับ นี่ถ้านี่นี่เข้าไปที่ Google ให้คุณเข้าไปที่ Google นะครับ เนี่ยเนี่ยไออันเนี้ยไออันเนี้ยแล้วก็พิมพ์ว่า YouTube แค่ YouTube นะพิมพ์แค่ว่า YouTube นะครับ กดไปเลยอ่ะฮะ แล้วก็พิมพ์ชื่อว่าชื่อช่องของผมนะครับผมพิมพ์ชื่อช่องของผมว่า ตะวันแอนิเมชันใจมหา แค่นี้นั่นเอง แค่นี้ แค่นี้แหละ อืมไปเลย แล้วก็กดไป จากนั้นก็กดไปที่ช่องของผม แล้วก็กดไปที่วิดีโอ อ่า คุณก็สามารถดูคลิปวิดีโอของผมได้ทุกคลิปแล้วงอ แล้ว แล้วถ้าเกิดมันมี ถ้าเกิดคุณถามว่า มันมีแค่เนี้ยจะให้ทำยังไง ก็กดแสดงเพิ่มเติม ก็จะจะจะสามารถดูได้อีกนะครับผม อ่า ส่วนวันนี้ผมที่ที่ผมมา มาบอกก็คือ คนนี้เนี่ยครับ ที่เขาด่าผมว่า noob นั่นเนี่ยครับ เขานั้นเนี่ยครับ ได้ทำตัวของผมให้นะครับ ผมก็แบบอืมยกโทษให้ก็แล้วกันเดียวกัน พิมพ์ไปนี่เลยว่า ยกโทษให้ได้ก็ได้ ยกโทษให้เพราะว่าทำตัวตัวละครครให้ยกโทษให้ก็ก็ได้แบบนี้นั่นเอง แล้วผมก็กดไลค์ไปแค่นี้แหละ แล้วพวกคุณก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะ เนี่ย ถ้าเกิดใครแบบ ผมก็จะแบบอืมติดตามก็แล้วกัน ถ้าเกิดใครทำดีกับผมนะ งั้นมีแค่นี้แหละ goodbye อย่าลืมเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์เนี่ย แล้วก็พิมพ์ว่าตะวัน แล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่า YouTube จากนั้นก็ จากนั้นก็พอถึงหน้าเนี่ย ก็ให้มา แล้วก็ให้ให้ให้พิมพ์ว่าตะวันแอนิเมชันใจมหาเลยแค่นี้แหละ goodbye